เผื่อด้านโน้นที่อยู่ไกลๆไม่รู้ว่าพี่ชายคนนี้ขอเพลงอะไรมาครับผม ถ้าพี่โอมได้ยินเพลงนี้พี่โอมช็อกแน่นอนครับ พี่โอมเล่นเพลงไม่รู้เมื่อไหร่ได้ไหมครับ ถึงพี่โอมจะเล่นได้แต่บางทีผมก็จำเนื้อไม่ได้เหมือนกันครับผม อยากฟังไหมล่ะ ในรอบสุดท้ายมันจะมั่วก็ให้มั่วกันให้เละเทะไปเลยครับ ยอมเจ็บยอมทนเพื่อคนรัก ฉันอยู่ลำพังคนเดียวใช่ไหม และวันสุดท้าย ไม่รู้เมื่อไหร ฉันอยู่ลำพังที่กลางฝน คืนเปลี่ยนเวียนวนยังทนและรอ วันสุดท้าย ไม่รู้เมื่อไหร พรุ่งนี้ยังมี อีกแสงไฟ แต่ รัก ไม่ยอมให้ใจ มันสั่น แต่ฝัน ถึงเธอ ก็ได้แต่รอ วันนี้ไม่เหลือใคร แต่รักไม่มีวันเปลี่ยน รอ แต่รักที่หายไป ที่หัวใจยังคงต้องการ รอ ไม่รู้เมื่อไหร บอกหัวใจ หยุด ฟัง แต่เฝ้ารอจนวัน นั้น วันที่หัวใจมันหยุด ฉันคงต้องหยุดรอ เธอ ไม่โกหกครับบอกว่ามั่วก็มั่วครับผม มีอีกไหมเพลงฮิตบอดี้สแลมวงดนตรีหน้าใหม่ไฟแรงที่ทุกคนอยากฟัง ชั้นสามดีกว่าอยู่สูงผมอยากรู้ว่าอยากฟังเพลงอะไร
เพลงอะไรดีอ่ะ
อะไรนะ เพลงอะไรทุกคน พี่โอมเล่นเพลงย้ำได้ไหมฮะ ยังไม่เคยลืม ยังไม่เคยลืม มันก็คงเป็นเหมือนเรื่องค้างคา เราต้องจำจาก ทั้งที่เรายังรักแล้วเราต้องร่ำลา ไม่หวั่นไหว แม้ใจ จะสุดเหงา อยากให้เรามันคงอยู่อย่างนี้ ไว้หัวใจเราที่มี ได้ไหม โอ้ฉันอยากจะย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉันอีกสักครั้งที่อยากจะย้ำอยากจะย้ำจนเธอนั้นมั่นใจถึงต่อให้นานอีกนานสักเท่าไร ก็อยากให้เชื่อใจ ว่าฉันรออยู่และฉันจะรอต่อไป อย่างที่ได้เคยบอกไว้ จะรอ เพราะรักที่มีไม่ได้เปลี่ยนไปไหนความห่างไกลระหว่างเธอกับฉันลองหลับตาแล้วเจอกันในฝันฉันจะย้ำให้เธอมั่นใจ อยากบอกว่าฉันรัก เธอ